สวัสดีครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นนะหลายคนจะบอกว่าอ้าวแล้วที่ผ่านมาคลิปไม่ใช่เรื่องจริงเหรอ <laughs> คือเรื่องจริงนะคลิปนี้ก็เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นนะครับแล้วผมก็เอาข้อมูลพื้นฐานมาจากไทยรัฐออนไลน์นะครับ วันนี้เราจะพูดถึงในเรื่องของ เสี่ยเจริญนะฮะเจ้าของไทยเบฟนะฮะผู้ร่ำรวยเจ้าสัวเจริญนะฮะผู้ร่ำรวยอาจจะเรียกว่าที่สุดของประเทศไทยพอๆกับเจ้าสัวธนินนะแต่ว่าไม่แน่ใจคนไหนรวยกว่ากันนะครับ เป็นข่าวโด่งดังนะครับว่าอาคเนย์ประกันภัยนะฮะขอปิดตัวเองลงนะครับ ด้วยพิษโควิดนะฮะคือทนไม่ไหวแล้วที่ต้องจ่าย ก็เรียกว่าไงโดนลูกค้ามาเคลมกรมธรรม์นะครับก็ โดนกันไปเยอะนะก็เสี่ยเจริญและกลุ่มผู้ถือหุ้นใหญ่เนี่ยควักเงินเพิ่ม คือจ่ายใส่เข้าไปอัดฉีดเข้าไปนะประมาณหมื่นล้านนะสุดท้ายก็ไม่ไหวโบกมือลาขอปิดตัวเองลงดีกว่านะครับแต่ว่า วันนี้เราจะไม่พูดถึงในกรณี ว่ามีเงื่อนไขอะไรยังไงผมไม่ลงรายละเอียดขนาดนั้นแต่ว่า กำลังจะให้เพื่อนๆลองนึกภาพตามดูว่า เสี่ยเจริญเนี่ยนะครับเขาทำธุรกิจ หลากหลายนะคือเดิมในธุรกิจหลักที่ทำ เงินให้เขามหาศาลนะคือธุรกิจเหล้าแล้วก็เบียร์นะคือทำเหล้าก่อนนะแล้วก็ค่อยมาทำเบียร์นะพอทำเบียร์ทำเหล้าเสร็จนะครับก็เริ่มขยับขยายนะครับไปในธุรกิจอื่นๆเพราะว่ามีเงินเยอะนะก็อสังหาริมทรัพย์อันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะใครที่ทำธุรกิจแล้วร่ำรวยก็ต้องมาหาอสังหาริมทรัพย์นะครับสะสมแลนด์แบงค์ไว้ทั่วประเทศเต็มไปหมดนะแล้วก็มาขึ้นโครงการนะอสังหาริมทรัพย์ของเสี่ยเจริญก็มีนะครับแล้วก็ไล่เทคโอเวอร์นะครับบริษัทต่างๆนานาเต็มไปหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นบริษัทที่ตลาดหลักทรัพย์ที่ต่างประเทศก็ไล่ซื้อนะไล่ซื้อไปหมดทุก เกือบจะทุกธุรกิจแล้วนะฮะก็ แข่งกับ CP นะฮะใครขยายธุรกิจได้ครอบคลุม เขาเรียกว่าออกไปในแนวราบนะแนวราบก็คือว่า ธุรกิจที่ไม่เกี่ยวเนื่องกับของเก่าคือไปธุรกิจอื่นๆแตกแยกย่อยกันไปเรื่อยๆนะครับ นอกจากมีไทยเบฟมีอสังหานะฮะแล้วก็มีหลักๆคือธุรกิจการเงินนะคือในกลุ่มธุรกิจการเงินของเสี่ยเจริญเนี่ยนะครับก็วางตัวอาคเนย์ไว้นี่แหละนะครับเป็นตัวหลักนะครับมีอาคเนย์ประกันภัยอาคเนย์ประกันชีวิตนะครับแล้วก็จะมีอาคเนย์แคปิตอลนะครับก็จะเป็นกลุ่มธุรกิจการเงินนะครับที่จะมาลุยธุรกิจการเงินนะครับนอกจาก ธุรกิจ เหล้าเบียร์ร้านอาหารนะค้าปลีกนะก็มีนะครับแล้วก็อสังหานะ แต่กำลังจะบอกว่า ดูตัวอย่างเสี่ยเจริญไว้นะครับ ขนาดเขารวยขนาดนี้นะเขารวยขนาดนี้ดูท่าทางท่าทีแล้วไม่น่าจะ work นะธุรกิจไม่น่าจะโอเค นะและอนาคตไม่แน่ใจว่าโควิดมันจะอยู่ไปอีกนานแค่ไหนเลิกขายประกันโควิดเสร็จเรียบร้อยไม่ว่านะฮะขอเลิกเองเลยนะฮะขอยกเลิกเลยนะแล้วก็จะคืนเงินค่าเบี้ยทุกคนที่จ่ายเข้ามาแต่ว่ายังไม่ได้เคลมนะก็คืนเลยแล้วปิดนะทั้งที่นะครับ กรมธรรม์ของลูกค้าของอาคเนย์ประกันภัยเนี่ยนะ ผมจำตัวเลขไม่ผิดนะอยู่ประมาณ 10% บวกลบ ของกรมธรรม์ทั้งหมดเท่านั้นเองนะครับ กรมธรรม์ทั้งหมดเนี่ยสมมุติเอามี100กรมธรรม์เนี่ยนะเป็นประกันภัยบ้านประกันอัคคีภัยประกันวินาศภัย ประกันรถยนต์อะไรก็ต่างๆนานาเนี่ยในร้อยกรมธรรม์เนี่ยเป็นกรมธรรม์ โควิดไม่ถึงประมาณ 10% บวกลบอ่ะประมาณ 10-15% แค่นั้นเอง นะแค่นั้นเองนะไม่ได้เยอะเลยนะ แต่ว่ามันสร้างความเสียหายให้กับกลุ่มอาคเนย์ประกันภัยค่อนข้างเยอะแล้วที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ผู้ถือหุ้นใหญ่เนี่ยนะในเครือของ ไทยเบฟหรือไทยโฮลดิ้งอะไรทั้งหลายเนี่ยนะเขามีบริษัทเยอะจำชื่อไม่ได้นะเขาก็อัดฉีดเงินลงมาหมื่นล้านแล้ว แต่สุดท้ายแล้วดูว่าจะไปไม่รอดนะขอเลิกเลย นะทั้งที่ ก่อนหน้านี้นะก่อนหน้านี้ มี2บริษัทนะ2บริษัทที่เลิกไปแล้วคือเอเชียประกันภัยแล้วก็เดอะวันประกันภัย2บริษัทนี้ไม่ได้ขอเลิกเองนะครับ โดนกระทรวงการคลังแล้วก็คปภ.เนี่ยให้เลิกนะเพราะว่ากิจการไม่มั่นคงนะเขาจะมีเงินกองทุนของอะไรของเขานะรายละเอียดเอาว่าไม่มั่นคงอ่ะนะ2บริษัทนี้ก็คือเอเชียประกันภัยและเดอะวันประกันภัยก็คือโดนสั่งให้เลิกนะครับ ทีนี้ อาคเนย์เนี่ยนะฮะไม่ได้โดนสั่งให้เลิก แต่จะขอเลิกเอง <laughs> คือไม่ไหวแล้ว ผมเปรียบเสมือนยังไงดี มันเหมือนเรา จะพูดยังไงดีเหมือนเราเล่นการพนันนะเหมือนเราเล่นการพนันแล้วก็ ดูแล้วท่าทางเจ้ามือไม่ไหวแล้วเจ้ามือบอกเลิกมึงวางตังแล้วอ่ะเอาเงินคืนไป <laughs> กูไม่เล่นแล้ว อะไรประมาณนั้นนะคือรับแทงไปแล้วแต่สุดท้ายบอกไม่เอาละเนี่ย ผลมันก็เริ่มแข่งไปแล้วนะแต่ผลยังไม่จบนะ <laughs> แต่ว่าดูแล้วเอ้ยกูโดนแน่นะไม่เอาดีกว่าเลิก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 เอาเงินคืนไปที่มึงแทงมานะเพราะว่าจริงแล้ว สำหรับตัวผมเองนะธุรกิจประกันภัยประกันชีวิตหรือก็ตามหลายคนที่เคยฟังคลิปผมหรือว่าฟังไลฟ์ผมเนี่ยผมมักจะบอกว่าผมไม่เคยซื้อประกันเลยนะ ประกันรถยนต์เท่านั้นที่ซื้อประกัน ชีวิตเคยซื้อแค่ครั้งเดียวแล้วไม่ซื้ออีกเลยเพราะว่า ผมมีความรู้สึกว่ามันเป็นอย่างนี้แหละประกันชีวิตอ่ะ นะคุณลองนึกภาพดูว่า เอาง่ายๆนะไม่ต้องโดนเคลมเยอะแค่โดนเคลมเป็นปกติทั่วไปนะสำหรับการโดนเคลมปกติทั่วไปประกันชีวิตประกันสุขภาพโดนเคลมเป็นปกติทั่วไปมาตรฐานเนี่ยนะ แล้วถ้าเกิดตัวแทนประกันของแต่ละบริษัทเนี่ยไม่เก่งเนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะหาเงินเข้ามาได้นะไม่มีลูกค้าใหม่ๆที่ซื้อกรมธรรม์เข้ามาใหม่เรื่อยๆคือไม่มีเงินเติมเติมเติม บริษัทประกันก็อาจจะไปไม่รอดได้เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบริษัทประกันเนี่ยมันเหมือนลักษณะว่า หมุนเวียนเงินไปเรื่อยๆนะครับมีเงินหมุนเวียนไปเรื่อยๆนะเคลมก็เคลมไปนะไอตัวแทนก็ เอาเข้ามาใหม่เอาเข้ามาใหม่เอาเข้ามาใหม่ออกโปรแกรมใหม่ดึงดูดลูกค้าให้มาซื้อกรมธรรม์มีเงิน เบี้ยกรมธรรม์เก็บเข้ามาเก็บเข้ามาเก็บเข้ามานะใครเคลมก็เคลมไปนะก็หมุนเวียนกันไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นผมมีความรู้สึกว่า มันไม่มั่นคงนะในความรู้สึกผมก็เลยมีความรู้สึกว่า ผมไม่ลงทุนน่ะ <laughs> ผมไม่ลงทุนเลยเพราะว่าอะไรคุณลองนึกภาพดูนะครับประกันชีวิตหรือประกันสุขภาพเนี่ยนะตัวแทนประกันเนี่ยเก็บเงินเราไปเนี่ยนะครับ10,000 บาทสมมตินะค่าเบี้ย10,000 บาท ตัวแทนได้ประมาณ 30-40% เลยนะคือแบ่งกำไรให้ตัวแทนเยอะขนาดนั้นเนี่ยบริษัทประกันเหลือแค่ประมาณ 60% เองอะในปีแรกนะ โอ้โห แล้ว มันจะไหวไหม <laughs> นึกภาพดูนะ เพราะนั้นเนี่ยถ้าเขาต้อง ล่อผลประโยชน์ให้ตัวแทนขนาดนี้ ลึกๆมันต้องมีอะไรอ่ะเพราะฉะนั้นผมเลยมีความรู้สึกว่า ผมไม่ซื้อกรมธรรม์ประกันชีวิตอะไรเลยเพราะว่าผมมีความรู้สึกว่ามันไม่ work สำหรับผม นะอันนี้ดูตัวอย่างนะดูตัวอย่างของอาคเนย์ประกันภัยเอาไว้แล้วกันนะว่าดูท่าทางไม่ดีแล้วก็คืนเลยขอคืนแต่จริงเขาให้คืนไม่ได้นี่ฮะเพราะว่าคปภ.เคยออกมาแล้วว่า คืนไม่ได้นะคืนไม่ได้ นะทีนี้อย่างที่บอกนะเสี่ยเจริญดูท่าทางไม่โอเคแล้วเลิกเลยขอเลิกกิจการขอปิดกิจการขอถอนหุ้นออกจากตลาดหลักทรัพย์ นะคือจบเลยไม่เอาแล้วกูไม่เอาแล้วทำไงก็ได้ให้กูไม่ต้องจ่ายเพิ่มแล้ว นะทั้งที่เขามีธุรกิจเยอะแยะไปหมดเลยอันไหนที่เขาดูแล้วไม่ work เขาตัดทิ้งเลย เขาตัดทิ้งแล้วยอมเจ็บยอมจบยอมเสียหน้าเพราะมันบริษัทที่เขาตั้งความหวังไว้ว่ากลุ่มอาคเนย์นะฮะไม่ว่าจะเป็นอาคเนย์ประกันภัยอาคเนย์ประกันชีวิต หรืออาคเนย์แคปิตอลเนี่ยจะต้องเป็นกลุ่มการเงินเป็นแขนขาทางด้านกลุ่มการเงินให้กับ ไทยเบฟนะเขาไม่สนใจไม่กลัวเสียหน้าปล่อยทิ้งไปเลย นะปล่อยทิ้งเลยนะครับนี่ผมกำลังย้อนกลับมาหาเพื่อนๆที่ทำธุรกิจ นะครับเพื่อนๆหลายๆคนที่ทำธุรกิจนะฮะถ้าดูแล้วทำธุรกิจไม่ work อย่าทู่ซี้ ดูว่ามันไม่ work เพราะอะไรถ้าคุณแก้ไขได้ บริหารงานใหม่ได้เปลี่ยนการบริหารเปลี่ยนการตลาดเปลี่ยนอะไรทุกอย่าง แล้วดูท่าทางว่า มันก็ยังไม่ work อยู่นะครับผมแนะนำว่าเลิกหยุดเลยนะครับอย่าฝืนต่อยิ่งฝืนคุณจะยิ่งเจ็บและลากไปเรื่อยๆ นะถ้าบางธุรกิจที่ ต้องกู้เงินแบงค์นะบางคนก็จะปั่น statement ให้มันดูดีงบการเงินปิดมีกำไรทั้งที่จริงไม่มีกำไรเพื่อที่จะขอกู้เงินแบงค์ ไปเรื่อยๆ เงินที่หมุนเวียนในธุรกิจคือเงินกู้นะกู้ไปเรื่อยกู้ไปเรื่อยกู้ไปเรื่อยๆจนสุดท้ายเนี่ยเงินกู้บานเบอะ นะครับแล้วก็ รายได้กิจการหรือยอดขายจริงมันไม่มีเยอะขนาดนั้นนะแล้วกำไรมันมีไม่พอที่จะชำระหนี้นะ มันแค่จ่ายหนี้จ่ายเงินเดือนลูกน้องก็หมดแล้วนะบางเดือนอาจจะขาดทุนจากเงินเดือนลูกน้องหรือต้นทุนต่างๆจ่ายหนี้แบงค์ไม่ได้นะสุดท้ายก็เจ๊งอยู่ดีนะเพราะฉะนั้นอย่าไปลากขนาดนั้นเพราะถ้าเกิดคุณเจ๊งคุณเกิดอะไรขึ้นคุณเป็นเจ้าของบริษัทคุณต้องค้ำประกันส่วนตัวคุณมีทรัพย์สินอะไรมีบ้านคุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วยกันหรือเปล่ามีลูกเมียโดนยึดบ้านยึดช่องไม่คุ้มนะฮะ ถ้าดูแล้วธุรกิจไม่ work เลิกทำ นะดูแล้ว คือคุณต้องนึกภาพอะ บริษัทคุณอีกปีนึง จะเป็นยังไง อีก2ปีจะเป็นไงอีก3ปีดูท่าทางไม่ work ว่ะเลิกเลิก เลิกเลยอย่านะอย่าไปทู่ซี้เพราะว่าทั้งที่อย่างอาคเนย์ประกันภัยเนี่ยทราบไหมฮะเขามีอายุของบริษัทเขาเนี่ย76ปีแล้วนะ เขามีอายุมา76ปีแล้วแต่ว่าเพิ่งโดนกลุ่มไทยเบฟ เทคไปเมื่อไม่กี่ปีนี้แหละนะแต่อาคเนย์เนี่ยมีมานานแล้วอาคเนย์ประกันภัยเนี่ยมีมานานแล้วนะครับแล้วก็ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะมันเกิดจากการที่เขาบอกว่า ไม่เอาดีกว่านะเขาบอกว่าอย่างนี้ บางบริษัทเนี่ยที่ขายกรมธรรม์ในโควิดเนี่ยนะฮะบางบริษัทเนี่ยรู้ตัวเร็วและคาดการณ์ให้ถูกนะหลังจากเห็นผู้ติดเชื้อพุ่งอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็เลือกที่จะไม่เปิดขายเลยนะครับไม่เอาแล้วนะเจอจ่ายจบเนี่ยนะครับแล้วก็ บางบริษัทเนี่ยยังคงมั่นใจเปิดขายต่ออย่างต่อเนื่องนะอันนี้ก็บางบริษัทไม่สามารถรับมือกับตัวเลขการยื่นขอเคลมประกันหลักพันล้านหรือหมื่นล้านได้นะส่งผลให้ต้องเลิกกิจการลงในที่สุด นะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเขาบอกว่ากรมธรรม์ประกันโควิดเนี่ยตั้งแต่ปี 2563 ถึง 2564 เนี่ย มีกรมธรรม์สะสมทั้งหมด 44 ล้านกรมธรรม์ ในจำนวนนี้เป็นกรมธรรม์ประเภทเจอจ่ายจบประมาณ 10 ล้านกรมธรรม์ ยังมีผลบังคับใช้ถึงกลางปี 65 คือกลางปีนี้อีกประมาณ 7 ล้านกรมธรรม์ยังต้องลุ้นอยู่นะครับแต่ส่วนเอเชียประกันภัยเดี๋ยววันประกันภัยนี้โดนกระทรวงการคลังสั่งปิดเรียบร้อยนะแต่ว่า อาคเนนะกับไทยประกันนี่ก็อยู่ในเครือของไทยเบฟเหมือนกันนี่ก็นะยอมปิดเหมือนกันบอกขอยกธงขาวแต่ว่าตอนนี้ผมเข้าใจว่าคปภ.อาจจะยังไม่ให้เลิกนะ ไม่ให้เลิกเพราะว่า คือมันเคลมมันจ่ายเงินคืนไม่ได้คือต้องผ่องกรมธรรม์ไปให้ที่อื่นน่ะต้องให้ที่อื่นเขาซื้อต่อหรือประมาณนี้แต่ว่า detail อะตรงนั้นน่ะเดี๋ยวไปหาอ่านเอาเองในหนังสือพิมพ์แล้วกันแต่ว่าคลิปวันนี้ผมแค่จะมาชี้ประเด็นให้เพื่อนๆเห็นว่านะครับว่าธุรกิจนะต่อให้คุณเป็นเสี่ยเจริญนะเสี่ยเจริญท่านมองแล้วว่าท่านบอกว่าไม่รอดแน่กูไม่เติมเงินแล้วเพราะเติมเงินไปแล้วหมื่นล้าน กูไม่เติมแล้วจบ Clear cut ตัดทิ้งนะเจ๊งก็คือเจ๊งนะครับ นะอันนี้คือแนวทางการทำธุรกิจของเจ้าสัวซึ่งคลิปนี้ผมอาจจะ ตั้งชื่อคลิปว่า เจ้าสัวสอนทำธุรกิจนะอันไหนดูแล้วไม่ work ก็ต้องจบอย่าไปลากอย่าไปลากอย่าไปฝืนนะครับนะแล้วไปเริ่มต้นทำธุรกิจใหม่ได้นะ อย่างเสี่ยเจริญอันนี้พูดถึงเสี่ยเจริญพูดถึงคุณตันเนี่ยคุณตันโออิชิอิชิตันเนี่ย แกทำธุรกิจมาเยอะมากแกบอกแกทำไปเรื่อยอันนี้เจ๊งทำใหม่อันนี้เจ๊งทำใหม่มันต้องมีแบบโป๊ะเชะสักอันนึง นะมีโป๊ะเชะสักอันเหมือนคุณขายของอ่ะ คนรู้จักผมมาขายของนำเข้าจากจีนสมัยก่อนนะสมัยก่อนสมัยนี้มันไม่ค่อยทำนะเพราะว่าคู่แข่งมันเยอะสมัยก่อนเนี่ยมันบอกว่าเฮ้ย ผมนะนำเข้าสินค้ามา10อย่าง20อย่างแม่งปั้งเดียวโป้งเดียวสัก1ชิ้นหรือ1ผลิตภัณฑ์นะผมรวยเลยก็จริงอย่างที่เขาพูดนะเขาทำ19 สินค้าเจ๊งหมด แต่อีกหนึ่งสินค้านี่แม่งพุ่งกระฉูดและรวยชิบหายไวป่วงจากหนึ่งสินค้าเดียวเท่านั้นนะครับ เอามาเปรียบเทียบกับธุรกิจเรานะอย่างเราเนี่ยทำธุรกิจได้ทีละครั้งเนี่ย ธุรกิจนี้เจ๊งก็คือเจ็บตัวหนักเลย <laughs> เจ็บตัวหนักเรา ไม่สามารถที่จะทำได้หลากหลายธุรกิจได้อย่างเสี่ยเจริญมีธุรกิจหลากหลายอันนี้เจ๊งก็ปิดไป อันนี้เจ๊งปิดไปอันนี้อะไรไม่เจ๊งก็เปิดต่อ นะครับ เอาเป็นว่าเราจะทำแบบเขา 100% ไม่ได้แต่ว่าเราใช้หลักคิดแง่คิดในการทำธุรกิจของระดับเจ้าสัวนะครับเอามาปรับเปลี่ยนปรับใช้นะครับในธุรกิจของตัวเราเอง นะครับก็สำหรับวันนี้คลิปนี้ผมไปแล้วฮะขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ